ในยุคที่โลกเต็มไปด้วยอำนาจ การแข่งขัน และเล่ห์ลวง มีเด็กคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้น ไม่ใช่ด้วยบารมีธรรมดา แต่เกิดมาเพื่อส่องแสงแห่งปัญญาให้โลกเห็นอีกครั้ง ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นมโหสถบัณฑิตทศชาติที่ 5 ผู้บำเพ็ญบารมีแห่งปัญญา วันแรกที่เขาลืมตาดูโลก เขาไม่ร้องไห้แม้แต่น้อย ดวงตาคู่นั้นสงบนิ่ง ราวกับผู้ที่เคยเห็นสัจธรรมมาก่อนนับภพชาติไม่ถ้วน และไม่นานนักทุกคนก็รู้ นี่ไม่ใช่เด็กธรรมดา ตั้งแต่ยังเป็นทารกเขาแสดงไหวพริบเกินวัย พอโตขึ้นมาเพียงไม่กี่ปี มโหสถก็เริ่มแสดงพรสวรรค์ เด็กคนนี้ตอบปัญหาที่ผู้ใหญ่ยังคิดไม่ถึง เรื่องที่คนทั้งหมู่บ้านถกกันทั้งวัน เขาแก้ได้ในเวลาเพียงไม่กี่คำ คนเริ่มพูดกันทั่วแผ่นดิน เด็กผู้ฉลาดยิ่งกว่าปราชญ์ทั้งหลาย และเมื่อชื่อเสียงเริ่มก้องไปถึงเมืองหลวง วันหนึ่ง มโหสถถูกเชิญไปทดสอบปัญญาต่อหน้าปราชญ์ราชสำนัก เด็กน้อยนั่งต่อหน้าเหล่าผู้รู้หลายสิบคน แล้วตอบทุกคำถามอย่างเรียบง่าย ชัดเจน และเฉียบคม แม้แต่ปราชญ์ผู้เฒ่ายังต้องยอมรับ ปัญญาเช่นนี้หาไม่ได้ในร้อยปีพันปี แต่แสงสว่างย่อมดึงดูดเงามืด ผู้มีอำนาจบางคนเริ่มหวั่นไหว ความริษยากำลังก่อตัวเงียบๆ เขาเริ่มคิด เด็กคนนี้หากเติบโตขึ้นจะเหนือกว่าข้าทั้งหมด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของภัยเงียบ ภัยที่ไม่ได้เริ่มจากศัตรูภายนอก แต่จากความมืดในหัวใจมนุษย์ เพราะมโหสถรู้ดีว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่คนอื่น แต่คือความหลง ความโง่ และความริษยาในใจเราเอง นี่คือบทแรกของการเดินทาง การเดินทางเพื่อสร้างปัญญาบารมี และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานที่โลกต้องจดจำ มโหสถ เด็กที่เกิดมาเพื่อพิสูจน์ว่าปัญญาชนะทุกสิ่ง